อ่ะงั้นหนูรัด พยาบาลทำปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ทางป้าป้าไอ้แบบนี้ ทางป้าป้าไอ้แบบนี้
นักแข่ง
เนี่ยเอาสีเหลืองมาให้นะคันหนึ่งเร็ว
คันนี้ของยายคันนี้ของยายใช่ไหมคะให้ยายได้ไหมคะขอนะ นะคะได้ไหมคะ
ลบลบลบ
ได้เข้าเต้าแล้ว ในมือถ่ายชุดนี้ถ่ายกับน้องก็สวย
เออชุดนี้ก็สวย
มันน้ำเงินไงน้ำเงิน
ก็เดี๋ยวถ่ายอีกตอนทุกคนแขกๆมา
วันนี้หนู
ไหนพี่ตองแล้ว
ต้องขอบคุณมิสเตอร์กูนนะเนี่ย
ขอบคุณแต่ที่ทำไม
ได้เชื้อฝรั่งเข้ามาในบ้าน
นี่เชื้อรักกีค่ะ
เออใช่
เชื้อรักกี